นู่นเลย ดูความพยายามของกัปตันนะครับ จะเอามาโยนทิ้ง ดู แล้วก็มองดูผลงาน ไปนู่นเลยไกลๆเลยคนนี้ นู่น ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่ถึงอะไม่ถึง เอาไม่ถึง เอา ไม่ต้องมามองพ่อ ไปเอาเองเลย ไป โอ้โห ความพยายามของกัปตัน จนได้อ๋อมองอีกเอา มาดูผลงาน พอแล้วลูก